ที่พึ่งที่ดีที่สุด นั่นคือใจของตนเอง ถ้าตราบใดที่ใจ มันไม่ยอมแพ้ มันก็ไม่แพ้ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรก็ตาม แล้วถึงจะมาเป็นหนึ่ง นั่นก็คือความหวัง ดังนั้นจงอย่าสิ้นหวัง เด็ดขาด ใจที่ไม่สิ้นหวัง จึงจะเป็นใจที่มีพลัง ในการทำให้ตนเองเนี่ยมีชีวิตรอด ดังนั้น ทุกคนสู้อยู่แล้วแหละ แต่สิ่งที่ต่างกัน คือจิตใจ คือจิต ดังนั้นอย่าให้ความคิด มามันมาปรุงแต่งและฆ่าตัวเราเด็ดขาด ทุกข์หรือสุขมันอยู่ที่ใจ แม่เขาสอนไว้เช่นนั้น มันดูเหมือนเป็นคำง่ายๆ แต่ว่ามันใช้ได้ผล จากการฟังธรรมะ ในทุกคืนทุกคืน ฟังซ้ำๆนะคะ โดยเลือกที่จะฟัง เกจิอาจารย์ ที่เชื่อถือได้ นะคะ เป็นพุทธแท้ ดังนั้นหลักธรรมที่ได้ เราจะรอดหรือไม่รอดนั้นอยู่ที่จิตใจตนเอง จงปลุกพลัง ยักษ์ ในตัวเองขึ้นมา ให้คุ้มครองตัวเอง เราเกิดมาหลายร้อยหลายพันชาติหลายหมื่นชาติมาแล้ว ดังนั้นบุญบารมีที่สั่งสมมานั้น ดึงมาใช้ คุ้มครอง เทวดาที่ดูแลตัวเรา ให้เขาคุ้มครองและรักษา กายและใจของเรา ให้มีสุขภาพแข็งแรง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเสมอ ดังนั้น ไม่อยากพูดคำว่าสู้ๆ แต่มันก็ต้องสู้ ตราบใดที่หายใจ ตราบนั้น ก็คือการยังมีความหวังอยู่เสมอ อย่าท้อแท้ อย่าหมดหวัง อย่าสิ้นหวัง เลิกคำนี้เลย แล้วก็ใช้คำว่า รอด เราต้องรอด เราต้องมีความสุข ในทุกวันต้องขอบคุณตัวเอง วันละสิบอย่าง ไปเรื่อยๆ มันก็เป็นการสะสมความคิดดีๆไว้กับตัวเอง โชคดีนะจ๊ะ วันนี้ สิบสามทับเก้าทับสองศูนย์สองห้า